เอาเขามาเลือกให้เจ้า
มาเรียกเอามาเรียกเอาบัดนี้ อึ่งอย่างเอามีแต่อึ่งอย่างตัวนี้บัดนี้ แมงแคง
มาถุงหนึ่งคือกัน
นี่ก็ขายล่ะ
บ่บ่ได้ขายพูดถึงว่าน้อง
โอ้ อันนี้แมงแคงอันแมงแคงข้อเด้อครับ
แค่โค
แมงแคงข้อช่วงนี้มันมีแมงแคงจิกก็ออกคือกัน
มันจิกโลละสามพัน
ปาติโทขายดีกว่าหมู่หันนี่
แล้วมันอะไรดิ
คือได้พ่นมาขายซอย
ร้านร้านร้านที่เทิมลูก
ร้านโอ
ก็เลยเด็ดบ่ทันขายบ่ทัน
้ <laughs>
<laughs> ฮัดฮัดฮัดให้
ครับหั่นเก่าแก่
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อใหญ่เฒ่านี่พ่อใหญ่ก็สิให้ล้านต่อ <laughs> โอ
ยังบ่ทันเฒ่ายังบ่ทันเฒ่าง่ายดอก้
ยบ่ทันเฒ่าจังได๋เจ็ดสิบเลยเด้อ
เจ็ดสิบแล้วบ่พ่อ
วาย
อันนั้นเอาไปปล่อยบ่น่ะพ่อเอาไปเลี้ยงบ่น่ะ
เลี้ยงก็ได้
จนเป็นตัวแล้ว แผนกใส่ขี้ สุขสบายดียามเช้าครับตลาดบ้านเฮายามมื้อเช้าตลาดบ้านหนองผือพี่น้องมื้อนี้ครับผมนอนเฮาก็ตื่น <laughs> โอ้ขายทันบ่น้ออีพ่อข่อย เป็นยังไง
บ่ปานใดดอก
บ่
ดีเป็นบางอย่างช่วงนี้
อืม บรรยากาศหลังสงกรานต์ครับถือว่า ยังคึกคักอยู่ตลาดเช้าบ้านหนองผือทุกเช้าวันพุธ มาเสียวเด้อกล้วยตานี พร้อมตำ แถมบักเขือบักเอิกบอกเขาจะเอิ้นบ้านเฮาหัว เขือคืน เห็ดบดในถั่วดินผักดังสมดังขม หมักทั่วหมักเขือ หมักพริก เป็นแนวใดแม่
เฟ่ไปพริกนะ
พายซี่
อันนี้มักม่อน
หมักม่อน แมงจีนูนเรา มีเอื้องบ่มื้อนี้พวกนี้
อึ่งหลายขนาด
อุ้ยแมงจีนูน ว่าเขาเจ้าหุ่มอิหยังกันทั้งหลังนี่
โอ้เขียดอีโมเอ้ยอึ่งอีโม
มีหอดเอื้องอีโมบ่นี่
อึ่งอึ่งใหญ่ตัว
โอ้อึ่งหยังนี่เขาเอิ้น
อึ่งไหว
อึ่งอีหยังนี่
อึ่งไหวบ่ครับละลาย
บ่ โอ้ข่อยเบิ่งเจ้าดีดีเด้อ
อึ่งไหว อุ้ยขอบคุณครับ
ช่องเจ้าน่ะข่อยเบิ่งดีดี ไปขุดข้าวปอกข้าวปุ้นข่อยเบิ่งเบิดเจ้าไป
ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เอาเขามาเลือกให้เจ้า
มาเรียกเอามาเรียกเอาบัดนี้ อึ่งอย่างเอามีแต่อึ่งอย่างตัวนี้บัดนี้ บ่อีแม่แซ่บบ่อึ่งแนวนี่
ห้าสิบ ก็บ่จักแล้วว่าจัก
เพิ่นขายโลเท่าใดแม่
สอง
โลสองร้อยห้าสิบบ่ ป๊าดติโท โลละสองร้อยห้าสิบบาท
เห็นอยู่สู่ตลาด
เฮ็ดอยู่สู่ตลาดบ่แม่ มาเลือกหยังมื้อนี้มาเลือกอึ่งบ่
มันทำบ่ว่างเถื่อ
บ่ทันว่างอยู่อุ้ยขายดีขนาดเลย นี่ละอาหารบ้านเฮาครับคันว่าบ่อึดบ่อยากคนอยู่บ้านก็บ่ค่อยอยากดอกแต่ว่าคนอยู่ทางไกลเพิ่นก็คิดอยากคิดจะกินจังซี่นะพี่น้อง โอ้ยปวดโพเลย บรรยากาศยังคึกคัก โอ้ยคนก็ยังหลายคือเก่า ปาดห่านยี่พ่อข่อยมื้อนี้เปลี่ยนเนื้อเตือดเลย
เออเบิดแล้วเด้
สิบบาทสิบบาทแล้วแต่มันขายดี
อันละสิบละสิบ ละสิบละสิบเลยพี่น้อง
ละสิบละสิบแล้ววะ
คือเบิดเลย
อันนี้มาขายอีหยังนี่ บักหอยบักหอยอันเกือกหมากกับมินิเค้ก ขายดีแล้วครับช่วงนี้เนาะ บรรยากาศคึกคัก กับฟังเพลงม่วนๆ
จังใด ก็ให้อดเอา ไอ้ดีแท้แฟนของอาย
บุ้ย
สบาย
อ่อนซ่อนคนอ่อนซ่อนคน เบิ่งคนซะก่อน เวลาผมสิพาเลาะลงไปเบิ่งโซนผักโซน อาหารพื้นบ้านทางใต้กะหลายๆเลยครับเช้ามื้อนี้มาหาเลาะเบิ่ง อึ่ง เห็นนั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันเห็นอึ่งอย่างอยู่ไหมอึ่งอึ่งเผาไหม บุ้ยบุ้ยไผอยากได้เท่าบ่เขาจะไปหุ่มอยู่อึ่งพุ่นเด้อ
ของใหม่ของใหม่
ของใหม่แต่ว่ามื้อนี้คือบ่มีอึ่งเผาคือมีแต่อึ่งอันหลายๆนะอึ่งหวายนะ เผาก็ขายอยู่เด้กองละซาวคือเก่าบ่
จ้าข้าวคือเก่าบ่ขึ้นน้ำหมู่ดอกสงกรานต์ก็ได้
ปาด บ่ขึ้นน้ำหมู่มีแต่ลงลงไปเอา
จะลงซ้ำ ไปเอาเท่า
เฮ้ยเสียงบ่มี
จะลงไปเอาเท่า
มาเอาไปลาบเด้อผู้ใดอยากกินลาบเทา
วันจันทร์คือบ่เห็นค่ะ
เฮาก็ได้ อันนี้ล่ะเฮาก็ซวงนี่ล่ะเฮาก็มา
ก็เท่าสงกรานต์เนี่ยของ
เฮาก็มานี่ล่ะ
ก้มหน้าลงน้ำก็ไปเห็นหน้าใส่
นี่ล่ะมื้อแรกนี่ล่ะเฮาก็มาเลาะยังวะ โอ้ยพุ่นน่ะ เท่าน้องเท่าน้อง มาซื้อน้ำเราเราสิแถมบักอันนี้พร้อมบักเขือคืน
แม่นมันก็คือนั่นแถมอยู่
พาเลาะเบิ่งก่อนครับบ่มีแนวอื่นเด้ นอนดึกตื่นเช้า พ่อค้าแม่ค้า หาแต่เงิน โอ้คนหลายแฮง อาหารทะเลอาหารทะเล
ไอ้เอาแต่เงินมา
โอ้ยอยากกินข้าวเมาเด้มื้อนี้
ดอนโทน
ซื้อข้าวเมาเนี่ยไหมค่ะ
โอ้ยกระเหมาถอดเข้าเหมือดล่ะ
นี่คือเห็ดมาหน่อย เอาจากซาว
แต่เช้าบ่มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
มาผู้เดียว
แม่บ้านบ่มาบ่
นอนเดือกหลาย
เล่นน้ำเมื่อย
ห้ามคือบ่ได้เรียนนักพระเจ้า
ไม่ได้เล่นอีหลีนะ
เฮ็ดแต่งาน
บ่กล้าไปหรอกเลย
เฮ็ดงานแต่มื้อสงกรานต์มื้อแรกจนฮอดเบิดสงกรานต์ก็ยังเฮ็ดงานคือเก่า <laughs>
อะไรอะไรก็คำว่าเงินอย่างเดียว
เงินอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
อันหมานครับ
เงินอย่างเดียว
หาแต่เงิน ยากนับแต่แนวเดียว เห็ดป่าเห็ดบด ผักหวานนี่แหล้วแนว เพิ่นอ่อนซ้อนแนวเพิ่นสิอยากกินก็ได้
บ่ได้บ่ใหญ่ บ่ได้บ่ใหญ่เปลี่ยนใหม่
ขายดีกว่าหมู่หั่นนี่
แล้วมันอะไรเด้
คือได้คนมาขายซอย
ร้านร้านร้าน
ร้านโอ้
ลูก ก็เลยเด็ดบ่ทันขายบ่ทัน
<laughs>
ฮัดฮัดฮัดให้
ครับหั่นเก่าแก่
เดี๋ยว พ่อใหญ่เฒ่านี่พ่อใหญ่ก็สิให้ล้านต่อ
ยังบ่ทันเฒ่ายังบ่ทันเฒ่าง่ายดอก้
โอ ยบ่ทันเฒ่าจังได๋เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบแล้วบ่พ่อ
วาย
อุ้ย แข็งแห้งขนาดพุ่นนะลูกค้า เบิ่งลูกค้าเพิ่นหลายแห่งครับหั่น หั่นปลาทู
ตอนนี้จบมา
มายามใดก็ขายดีคือเก่าพุ่นเบิ่งเข่งข้างหลังเราโหลด <laughs> ปื๊ดขายนำบ่ทันอีหลีเด้อพุ่นนะเบิ่งเข่งปลาทู สงกรานต์ก็ยังงุ่มคือเก่าหอยเรา เศร้าบาทจานใหญ่ๆคือเก่า ซื้อไปต้มกินกับ ตำบักทั่วพี่น้อง แซ่บ บักหอยบ้านเฮา บักหอยอัน บักหอยห่วยบักหอย หองอะนะ ทางนี้คือเป็นโล่งๆใช่ไหมขาบ่มา เลี้ยวๆท่ำๆไปจังซี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศบ้านเฮา เบิ่งดอกคูณบาน เขียงกล้วยวีละห้าสิบโอ้ หืมบางเลยวันนี้ทางนี้ ว่าได้ไปใส่น้ำข้าเจ้าบ่นี่ หาแต่เงิน
ไปอยู่แต่บ่ได้ไปเล่นเลย
บ่ อืม
ขายแต่
ขายดีเนาะช่วงนี้ขายดีแล้วเนาะ เป็นเงียบๆจักหน่อยละทางนี้ก็ได้ขายเบิดแล้วบ่นี่
สามกำยี่สิบบาทนะจ๊ะ
บ่ได้ไปเล่นน้ำนำเขาเจ้าบ่
บ่พวก
บ่เล่นเลย คือกันแล้วก็ผม
ขมิ้นค่ะ อันนี้ขมิ้นขาวแก้กระเพาะ อันนี้ขมิ้นเหลือง อันนี้ขมิ้นแกงนี่
อืมมีสุขมิ้นเลยเอ้ามันบ่คือกันซะบ่อีแม่
บ่แล้วคนละอันคุณกับอันพวกเขาแกงใส่แกงเนื้อแกงหยังน่ะ
ขมิ้นแกงโอ้ออกจั่งซี้
เออ อันแนวนี้แหละตะกี้เขาใส่ตำใส่กินใส่โจะ
โอ้
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ได้ได้ดิ
คือกันกับอันขิงกระส่ายนะบ่
เออคือกันก็กินก็ใส่แต่ว่ามันเป็นขมิ้นอันนี้เขาไปมักไก่
โอ้
เขาไปมักไก่
เบิดแล้วล่ะแป้นเตือดแล้วทางพี่แม่ค้าก็จนลุกหนี เลาะเบิ่งก่อนครับเช้ามื้อนี้
แล้ว เอาแน่สิบบาทเนี่ย เด้อมองตัวว่า
ถุงละสิบถุงละสิบเพื่อถุงละเศร้า
ถุงละสิบบาท
สิบบาทสิบบาทแล้ววะ อีแม่ข่อย สิบบาทคือเก่า มีแต่เนี่ยอ่อนซ้อนออกมาทางนี้มึงนี่พุ่นน่ะแม่ค้าไปใส่เบิดละบ่นี่ ลูก
แม่ค่ะอัน เล่นสงกรานต์
แม่ค้าก็ไปเล่นสงกรานต์
เที่ยวสงกรานต์
เฮ้ยคักเนี่ย โอ้แม่เรามีไข่มดแดงตัวนี้ ไข่มดแดงไข่มดแดง ตรงๆกับเบิดแล้วล่ะบ่ทันเพิ่นดอกยังแต่ไข่ฝาก แต่ว่าก็เอาไปก้อยแซ่บคือกันนี่นี่ ของเท่าไหร่อีแม่
กล่องละสี่สิบ
สี่สิบบาทบ่นี่ เนี่ยคือขายถูกแท้บ่นี่
เอา
ขายเล่ <laughs> สี่สิบบาทแล้ววะโอ้ยได้หลายเด้อครับพี่น้อง มาเรียกเอาเด้อ
มวนแต่ว่ามวนแต่ว่า
โอ้ยพอแล้วคือเดียดม่วนแต่ ผู้ใดถามหาอัน อิหยังก่อตีนงัวตีนงัว เพิ่นขายตีนละเท่าใดบ่ไอ้แม่ สามตีนร้อย โอ้เอาไปเฮ็ด
วัวได้ครับตีนวัวได้ครับสามตีนโล
เอาไปแกงใส่หนังเอาไป เฮ็ดส้มเออแกงใส่ขี้เหล็ก เพิ่นซื้อหยังก็คือว่า
วันนี้บุญมาเขาวง
โอ้
เขาวงกาฬสินธุ์
พ่อบุญมาเขาวง
เบิ่งในยูทูบ เออพ่อใหญ่บุญมาเขาวง แฟนดีดเรา พินเราดีดตั้งโอ้ยคัก
เออดีดมวนแหง
ดีดบ่กระมูได้เราลั่นดี
คุณพ่อบุญมาเขาวงครับผมก็เคยเห็นเล่าแต่แน่คลิปคือกัน
แม่น ก็เบิ่งก็สิเบิ่งล่าสุดเบิ่ง ยูทูบ แล้วออกรายการอีหยังก็โทรทัศน์นั่น
ครับ
ก็เลยได้รู้จักเราแต่ว่าก็เบิ่งประจำอยู่พินเรา เราดีไล่นั่นไล่นี่ ยามเราไล่สดนะเราเล่น
ใส่มันครบสองข้างก่อนนะ พอบุญมาเขาวงครับแล้วยังแข็งแห้งอยู่แล้วเบียด ผมก็เห็นเพิ่นแต่ในคลิปในหยังบ่ฮู้ว่าบ่คิดว่าสิได้เห็นตัวจริงเพิ่น ยังแข็งแห้ง
แปลงทองแล้วมันเขาวง เขาเป็นทหาร
โอ้แข็งแห้งนะอีพ่อเด้อ นี่ม่วนหลาย
ผมน่ะเบิ่งเราทุกเขตเลย
หนูหน้าแม่เรายังอยู่นี่เด้อแพรให้อย่างดี คั่วให้เรียบร้อยหนูหน้า ตัวละจักบาทละแม่ ตัวละร้อยมีฮอดอึ่งบ่หั่น อึ่งก็มี มื้อนี้บ่มีอึ่งอันนี้เนาะพ่ออึ่งเผาเนาะ บ่ได้อึ่งเผาเนาะ ข้างนั้นก็มีแต่อึ่งหวาย ขายถุงเท่าใดล่ะนี่พ่อ อีแม่ขายตัวไหนนี่ อึ่งอันนี้ถุงละร้อย มันไข่อยู่บ่นี่
แซ่บอยู่เด้
บ่ตัวไข่ตัวบ่ไข่ อึ่งเนี่ยนี่ผู้เฒ่ามากว่ามันพลอย
บ่พิษพยาธิ
บ่พิษพยาธิมันพลอย
อันนี้บ่พิษพยาธิได้นี่
แม่เป่งโอ้ อาหารบ้านเฮา ข้าวเมาแซ่บทั้งนี้ก็ได้
เอาแต่ส่งแล้ว
ห่วยดอกอีหยังนี่คืองามแท้ดอกกะเหล่าบ่ ดอกกะเหล่าเลยครับอุ้ยคืองามแท้ แม่งอีหยังบุละตอมอยู่นี่ แมงภู <laughs> แมงภูแล้ววะเออมันบ่ได้ค่อยได้เห็นมันก็เลยลืมซื้อลืมหยังไปนำเด้พี่น้อง อิหยังก็ได้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับเช้าวันพุธ หลังสงกรานต์มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด เมษายนเอ้ยสิบหกเนาะ สิบหกเมษายนสิบหกกับสิบเจ็ด สิบหกบ่แม่ เออสิบหกเมื่อเลขออกตัวนี้ ลืมยังได้เมื่อเลขออก ขายคือเก่าครับเฮ็ดเราเฮ็ดอันนี้นางลมเพื่อนางฟ้านางลมบ่
เห็ดนางรมจ้า
เฮ็ดนางลมเพิ่นขายก่อนพร้อมเด้อพี่น้อง อีหยังนี่ ราชาฟาร์มบ่
ทาราฟาร์ม
ฮะ
ทาราฟาร์ม
ทาราฟาร์ม เอาละเด้อผมบ่เนี่ยทาราฟาร์มแล้ววะ
เอาสติกเกอร์อัน
มีเฟซบุ๊กบ่
คะ
เพิ่นมีเฟซบ่
นี่ค่ะติ๊กต็อกกับทาราฟาร์มเพจอุบล
อืม ทาราฟาร์มผู้ใดอยากได้ก้อนเฮ็ดไปสั่งน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเอาไปปลูกปลูกไปกินจัก
ร้านอยู่ข้างร้านจำปาเด้อจ้า
อืมจักหาจักสิบก้อนก็ได้เด้อเนาะ
ค่ะ ขายตั้งแต่หนึ่งก้อนไปจ้ะหอยพันก่อนเป็นหมื่นก้อนก็ได้จ้ะ
มีเห็ดอีหยังแน่นี่ครับ
นางฟ้านางลมเห็ดขอนจ้า
นางฟ้านางลมเห็ดขอน
เห็ดขอนเห็ดฟางมีหมดทุกเห็ดจ้ะก้อนเชื้อเห็ดอุปกรณ์ผลิต
อืม อุปกรณ์พร้อม
ทาราฟาร์มอุบล
มีหอดพ่อค้าเฮ้ยแม่ค้าหน่อยบ่นะ <laughs> พูดคักหลายกำลังคือคักเลยบรรยากาศตลาดก็ได้คนมาหาเลาะซื้อของป่าอาหารพื้นบ้าน ดักแด้ดักแด้ดักแด้ปลาแดกเพิ่งปลาแดกกับเราก่อน
มีแล้วแก่แล้วจ้าเด้อ
ปลาแดกมีเด้อน้ำเมียเหรอ
ค่ะ
ปุกเท่าใดบุ
ค่ะปักม่วงกับ
ร้อยห้าสิบบาท
จ้าฟ้าลั่นจ้าปลาแดก
อู้ปลาแดกพี่น้องปลาแดกปลาตัวใหญ่เด้อนี่
แม่นค่ะ
ปลาแดกปลาโขงบ่นี่
แม่นค่ะ
อืม
แต่ปลาร้านัว
กระปุกใหญ่ครับกระปุกบักใหญ่
อ่าร้อยห้าสิบบาทจ้า
ซื้อกินน้ำมาแล้วตัวมันเอาไปตำแจ่วบองก็ได้ เมื่อละบ่อีแม่ข่อยนี่
เรียนอะไรคะ แม่ค่ะถามแต่ละถาม
ผักขาผักขาหน่อไม้ ผักขาหน่อไม้ปลาน้ำโขงครับทางพี่ มีอย่างน้อทางนี้เนาะมีหนูนาก็มีด้วยครับหนูนา หนูนาดอกกระเจียวขาว
เก้าบาทถุงใหญ่นี่ห้าสิบ
มื้อนี้บ่มีน้องงัวบ่นอ
โอ้ยขายแล้ว
สร้างว่าเดี๋ยวผมมาคือว่าขายล่ะ <laughs>
ว่า เอาเก่าก็จะมาสอบกันนี่ นุ่นหน่อยค่ะกินนุ่นหน่อย
นอนเฮาก็เตือนว่าจากปากดอกอีหยังก็ผู้นี้เบิ่งได้แม่
แห้งขายแล้วได้มาถุงหนึ่งคือกัน
แมงแคง นี่ก็ขายล่ะ
บ่บ่ได้ขายพูดถึงว่าน้อง
โอ้ อันนี้แมงแคงอันแมงแคงข้อเด้อครับ
แค่โค
แมงแคงข้อช่วงนี้มันมีแมงแคงจิกก็ออกคือกัน
แมงจิกโลละสามพัน
ปาติโทเท่าไดก็แม่
ไม่แค่จิกโลละสามพัน
สามพันเฉพาะจะบ่เอามาขาย
สองพันแปด กระนุน
กินนู่นหน่อยกินนู่นหน่อยกินนู่นอันนี้นะ
นางจักรจันทร์
กินนู่นหน่อยนะครับ
ค่ะ
อืม เขาเรียกบังคับ ถุงเท่าไหร่บ่เพิ่นขายกินนู่น
ถุงละห้าสิบบาทนี้ถุงละเก้า
ห้าสิบบาท มีสุเนียวแมงแคงแมงกินูนแล้วก็ดอกกระเจียวครับ นางจักจั่นก็มี
นางจักรจันทร์อันนี้ห้าสิบ
เออนางจักจั่น ห้าสิบบาทกับกองใหญ่เติบพอได้
สองอันค่ะ
ตำแจ่ว มันจะมีแมงแคงจิกแมงแคงขอโอ้ราคาราคาแมงแคงอันจิกคือโพดแท้ปีนี้ สามพันแล้ววันนี้ไหม กิโลละนะพี่น้องกิโลละ
ปลาเด้อค่ะเด้อ
อีหยังล่ะนี่ น้ำเต้า เสือไปเอิ่นเงินเอิ่นทอง <laughs> หมากบกหมากบกเฮ็ดขอนเฮ็ดขอนปลาบ่นี่
ค่ะ
ปลาแท้ๆนี่
แม่นค่ะ
กองเท่าไหร่ล่ะครับ
ถุงละห้าสิบเฮ็ด
เอาให้แหน่จักกอง
มื้อแน่นั่นเฮ็ด
คันว่าเฮ็ดขอนปลา
เอาของไหนค่ะ
ก็มีสี่สิบบาทเอากองแหน่มันอ่อนๆแม่ค้าเลือกโลด
อ่อนๆมันก็อ่อนคือกัน
<laughs> เอามาโลดสัตว์กองใดก็ได้
ใส่จนหมดแล้วเงินเขาก็ได้
เฮ็ดอันนี้มันสิหอมครับมันสิหอม
ค่ะ
ตอนเป็นเห็ดเห็ดป่า
เอากองใดล่ะ
เอาตอนไหนก็ได้เอาไกลๆไปขานะเนาะ กินนู่นก็ได้ถุงหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้กินนู่นขังเลยเนาะ
ที่นู่นข้างที่นู่นแดงปนกัน
แม่นบ่ นู่นขังกินนู่นบ้านเฮานี่ละนี่
แม่นบ้านเฮา
บ่แม่นมาแต่ลาวดอกเนาะ
บ่แม่น <laughs> ไปไต่นี้
อืม ครับ นี่ละได้ละแนวกินมื้อนี้แกงเห็ดนี่ละ
แกงเห็ดป่า
มาสวย
อ่าพวกคัดเอาไฟเบเกอร์ไฟยังสีปักตัวผู้ปักตัวเมียหรือจะได้แค่พอสายไฟ
ครับ
อ่าหรือจะเป็นตลับสายไฟมูลนี่พี่น้องนะครับอ่ามีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบนะครับตลับสายไฟ
เราอยากกินสมผักเสียนมาเสือเอาเด้อนั่นแม่เรา
ปักสองตาปักสามตานะครับเสียบ
ถุงละสิบเท่านั้นล่ะ
อ่า ตู้เย็นเสียบพัดลมเสียบ
เมื่อย
หม้อหุงข้าวจังสิพี่น้อง
<laughs> อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ตานะครับอ่าพวกปลั๊กไฟตลับสายไฟ
เลาะหาเบิ่งกับข้าวแนวกินบ้านเฮา
แวะเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับแวะเข้ามาเลือกแวะเข้ามาถามมึงนะครับอยากได้ความยาวจังเม็ดนะเฮามีหลายรุ่นนะครับอยากได้ห้าเม็ดสิบเม็ดยี่สิบเม็ดก็มี
คนหลายๆ เจ้าขายอีหยังข้างพุ่น อู้ข้าวโพด
นะครับพวกตลับสายไฟหรือจะได้แค่พอฟิวมันนะครับ
ยังเป็นสีจังซี่
อ่าไปเปลี่ยนเข้ามา
ข้าวโพดข้าวกำ
ข้าวโพดข้าวก่ำ
เอาพี่น้องนะครับอ่ะ
เฮาบ่ได้ย้อมบ่
บ่จ้าโอ้ยบ่ยอมจ้าหนึ่งติดมือยังหมุนหวยอยู่เนี่ย
สินค้าเขามีหลายๆตัวหลายๆอย่างให้เลือกนะครับเนาะ
สามพันห้าสิบซื้อซอยนี่ที่นะจ้า
อ่าตัวใดบ่เห็นถามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอันเดียวกับพ่อมันหนัก
อยากใส่ทานอยากใส่สายนาฬิกาใส่ตลับตัดสายนาฬิกา
แน่ คือว่าจังซั่นเนา
แล้วว่า
ทุกรุ่นทุ
ะ
ข้าวโพดม่วงแล้ววะ
กยี่ห้อ อ่าอยู่นี่ละพี่น้องนะครับเนาะ
ข้าวโพดม่วงอร่อยอร่อยค่ะ
เฮาสิบอกราคาก่อนเฮ็ดรถพี่น้องนะครับ
กินผู้เดียว
บ่ให้มีปัญหานะครับอ่าถ้าพอใจเฮ็ดก็จังเฮ็ดพี่น้อง
มันตั้งเป็นพันธุ์ของมันบ่แม่
แม่นจ้ะ
เฮาสิบอกราคาก่อนเฮ็ดก่อนทำ
สีม่วงๆเลยเออ
นะครับอ่าพี่น้องพอใจเฮ็ดก็จังเฮ็ด
มักแท้ๆแนวแหล่ๆดำๆเนี่ย
แม่นบ่
นะครับอ่าพวกใส่ทานนาฬิกา
เอ้ยเนาะ
อ่าใส่ทานรีโมทของรถยนต์มูลพี่น้องนะครับเนาะว่าเฮามาประจำพี่น้องอ่ามาประจำตรงนั้นตรงนั้นอยู่นี่
อุ้ย ได้แนวกินล่ะ มันมันเป็นแต่แสบมันเป็นแต่แสบ
แซ่บแซ่บ
แหละพี่น้องนะอ่าผู้ใดมา
บ่ตัว
คือ
ซิมเบิ่งจ้า
ตรงนั้นก็สิเห็นตรงนั้นครับพี่น้องเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ อันนี้เรามาให้ซิมเด้อนี่
ว่าร้านเฮามีสินค้าหลายๆ
จ้าซิมซิม
ซิมก็ได้
ตัวหลายๆอย่างให้กับพี่กับน้องเลือกกัน
ชิมได้ค่ะชิมได้
นะครับอ่าเครื่องมือสร้าง
อาหารธรรมศาสตร์ครับบัก
อ่าพวกเครื่องใช้
บัก
แม่ค้ามาเอง
ไฟฟ้าจังสิ
บัก
เจ้าของสวนมา
พี่น้องพวกสว่าน
แตง
เอง
พวกนิวเคลียร์
โอ้บักแตงถุงเท่าไหร่มาเฮ็ดใหญ่เฮ็ดว่าแท้
โรงเรียนจังสินะครับเนาะ
เก้าบาทจ้า
เศร้าบาท
เลยโรงเรียนเจ็ดนิ้วเก้านิ้วนะครับหรือ
เราขายเป็นตาย้านแฮง
จ้าจ้า
จะเป็นใบตัดหญ้าใบตัดเข่าจังสิพี่น้อง
พูดเศร้าบาท
เอานี่ชิมจ้าเก้าบาทเก้าบาท
นะครับเนาะ อ่าอยากได้ใบตัดหญ้าแบบใบกลมก็มีนะครับใบเจ็ดนิ้วใบเก้านิ้วอ่าหรือจะได้เป็นใบยาวๆก็มีเป็นใบแซวเป็นใบแซวเลื่อยหรือจะเป็นใบมีดจังสิพี่น้องพวกใบตัดหญ้าใบ
โพดโพเศร้าบาท อีแม่ข่อยเป็นจังได
เขานำเอาสินค้าหลายๆตัวมาให้พี่น้องเลือกกันนะครับเนาะ
คือว่าเงียบเหงา พูนเขาเจ้าอยู่พุ่นอยู่
เอาของที่ห่างแต่ว่ามาวางตลาดนัดให้พี่น้องใส่ของที่มีกัน
วัดผิด หลายเพิ่นสงน้ำเด้มื้อนี้
นะครับพี่น้องแวะเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
สงน้ำหลวงพ่อ
อ่ะผู้ใดยังบ่ทันได้ผู้ใดยังบ่ทันเห็นนะครับพี่น้องเนาะซื้อไปแล้วก็บอกต่อให้นะพี่น้องว่าร้านสองนาฬิกาสองนาฬิกาเข้าประจำอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ
วัดผิด แม่น จานละร้อย
อ่ะขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆพี่น้องที่แวะเข้ามาอุดหนุนสินค้านำตลาดนัดตลาดนัดนะครับเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องนะครับเนาะ
อีแม่เราเลือก แหน่ซื้อเฮ็ดบดมาอยู่พุ่นมาพ้ออยู่นี่บาดนี่
ผู้บ่ทันได้ก็แวะเข้ามาถามเอาเด้อพี่น้องเด้ออาอยากได้
โอ้ยเนาะ
สินค้าตัวใดนะครับมันบ่เห็นถามหรอกพี่น้องนะครับอ่า
แม่งแข้งหน่อยเราก็ได้เฮ็ดบด
อ่าพวกโคมไฟจังสิพี่น้องอ่าอยากได้ไฟสีขาวก็ได้อยาก
ของทะเลเฮ็ดบด เฮ็ดบด
โอ้
ได้ไฟสีเหลืองไฟจับตาสัตว์
แมงกินนวล คือพอได้ไปแข่งกันว่าแมงแข้ง
ไฟหาอยู่หากินพี่น้องอ่ะ
แมงกินนวล
พวกโคมไฟนี่ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับเนาะอาจจะได้อ่าหน้าใหญ่ๆก็มีนะครับอยากได้หน้าน้อยๆก็มีพี่น้องพวกไฟขาวไฟสีเหลือง
กินนวลหน่อย โอ้ย คักแน่ครับมารอเบิ่งอาหาร กับข้าวบ้านเฮา เลาะม่วนๆหาเลาะเบิ่งแนวกินพู้นนะบัก
นะครับไฟจับตาสัตว์ไฟประจำสว่างธรรมดาก็มี
หอยเรายังอยู่สองกอง ยังบ่สิบบาทนี่
นี่จะเป็นเครื่องชาร์จ
เจียวบองบ่
นะครับเครื่องชาร์จ
เจียวบองสิบบาท
ไฟหน้าไฟ
มกอีหยังล่ะครับ
เครื่องชาร์จของโคมไฟหน้าไฟเครื่องชาร์จของโทรศัพท์
มกหน่อไม้ มีแต่แนวแซ่บแท้เนาะบัดนี้เนาะ
นะครับสายชาร์จหูฟังตัว
มีแต่แนวแซ่บ
เอ็ม พีสาม
เลาะไปทางใดก็ได้
อ่าหรือจะเป็นนาฬิก
ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกสมพักผักอีตู โอ้ยมีแต่เห็ดบัดนี้บัดเลาะเบิ่งเห็ดบัดซื้อเห็ดแล้วพ่อแต่เห็ดจะเป็นแนวใด
หอมบัวนะจ้า
เลาะ นี่เลาะมาแต่พูนเขาก็มาพ่ออยู่นี่
ซื้อแนวของข่อยมันแสบได้เห็นข่อย
บัดห้า
บ้านเฮา
บัดห้าพ่อละพ่ออยู่นี่ได้ เจ้า เธอหนาสิรอเบิ่งก่อนดอก
หอมหน่อยบ้านเฮาได้นี่จ้า
เท่าใดล่ะแม่
หอมหน่อยหอมแดงอันนี้ยี่สิบบาทจ้า
เอาไปกินกับบักม่วงกันนะ แต่คันเฮาบ่เลาะคันเฮาเลาะพ่อแล้วก็มีแต่แนวพ่อบาดนี้จักบาทก็แม่หั่น
ยี่สิบบาท
ซาวบาทก็ขาย
เก้าบาทก็ขาย
ซาวกับยี่สิบอันเดียวกันเด้อพี่น้อง
จ้า มาซื้อนี่ก็ปลูกเองสลัด
เอ้ยก็ปลูกเอง สลัดถุงเท่าใด
ยี่สิบบาท
ซาวคือกันห่วย
เก้าคือกัน
นี่คือขายหลายแท้
มาซื้อนี่ปลูกเองนะจ้ะมันเป็นมัน
อีแม่ข่อยเตรียมกระตาแล้วเรามาขายจักมาขายให้มาซื้อดอกแม่ข่อย
ชื่อร้าน
เตรียมกระตา <laughs> คืองามเดี๋ยวพักกันแย่งหน่อยบ่นี่ โอ้ เพิ่นเสียดใส่เป็นกระถางกระถางครับ กระถางเท่าไหร่พอ สี่สิบ เอาหอยคือสิถือหนักแท้เนาะ วันซ่อนเด้วันซ่อนก็ซื้อทันตัวเนาะ พักกันแย่งหน่อยเอามาเลยครับเลือกว่าหลวด จังหน่อยมันปงมาเฮาก็ ปิดกินแล้วเฮาก็เอาออกปลูกขยายตืมไปอีก เอาจะได้ครับ นั่นได้แล้วเด้บัดนี้ ผักกระแยง กระแยงหน่อยอู้ยคักแน่
สร้างปูนสร้าง
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องครับออกเมื่อละ มื้อนี้แม่ค้าก็อาจสิบ่ หลายปานใดเพราะว่า
มาเบิ่งก่อนพี่น้อง
ก็คือว่าล่ะมันช่วงหลังเทศกาลครับถือว่าเป็นหลังหลังเทศกาล
ผ่านไปผ่านมาแวะเขามาเลือกแวะเขามาชมเบิ่งก่อน
ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกันนะพี่น้องมื้อนี้ครับงานบุญหลายบ้านเฮา
สร้างปูนสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวยอยากได้เครื่องมือ อ่ะแวะเข้ามานะครับอ่าหรือสร้าง ตัดผมนะครับแบตเตอรี่ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับแบต
ติบข้าวงามๆ สวยๆครับก็ยังมี ลูกค้ามาเลาะแม่ค้าก็ยังขายยังขาคือเก่า
เอายังอีกอยู่บ่จ้ะ
อุ้ยปลาแดกแม่ข่อย ปลาแดกตอนปลาแดกตอน ซื้อไป ห่วยไปปิ้งก็ซื้อก็แซ่บด้วยแม่เนาะ ปิ้งก็ได้ตำแจ่วบองก็ได้ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแจ่วบองมาขายบ่ คือหอมแท้ปลาแดกเรา อุ้ย
ให้แก้วบอง
แจ่วบองมาขายแม่แม่ <laughs> อีแม่
อะหยังน้อ
แนวรวยแนวรวย เอาเสือเอาใกล้สิเบิดแล้วตัวนี้ <laughs> เขาอันนี้นะเขาหลอดซองนี่แม่เราแซ่บแซ่บเด้นี่ เขาหลอดซอง ของหวาน ขายทันบ่เนาะทางนี้